รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 20 ของเดือนเมษายนปี 2566 วันนี้อากาศก็ยังมีความร้อนอยู่ถึง 30 องศา <coughs> ก็จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นที่ เราทั้งหลายอาจจะไม่ค่อยได้รับฟัง หรือรับฟังและอาจจะลืมไป จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 1 วันนี้มาพูดถึงการหาเพื่อนดี แล้วก็ใครคือเพื่อนดี แล้วถ้ามีเพื่อนดีแล้วจะนำพาเราพ้นจากความทุกข์ได้ ในแบบของพระพุทธเจ้านี่พ้นจากความทุกข์เลย แต่ถ้าเป็นเพื่อนดีของทางโลกเนี่ย มันไม่แน่อาจจะไม่พ้นทุกข์ก็ได้หรืออาจจะอยู่แค่ ได้มนุษย์ที่ดีได้เทวดาที่ดี นะเพื่อนของความเป็นมนุษย์ก็อาจจะมีประมาณนี้แต่เพื่อน ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่า พระองค์นั่นแหละ มีหนทางมีแนวทางที่ ได้พาเรานั้นพ้นจากทุกข์ได้ พระองค์ได้ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานนท์ อานนท์ ภิกษุชื่อว่ามีมิตรดี มีสหายดีมีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มากซึ่ง อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8พระองค์ไม่ทรงมุ่งไปที่คนเห็นไหมมุ่งไปที่มรรคมรรคคือหนทาง หนทางที่จะพาเราไปสู่แห่งการ พ้นทุกข์สู่แห่งการแก้กรรมสู่แห่งการพ้นกรรมสู่แห่งการหนีกรรมนะ พูดง่ายๆเราต้องหนีกรรมหนีกรรมชั่วด้วยการทำดี พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ควรเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องนะ สัมมาสังกัปปะการดำริ ที่ถูกต้องสัมมาวาจาการพูดจาที่ชอบนะ สัมมากัมมันตะทำการงานที่ชอบสัมมาชีวะทำ อาชีพที่บริสุทธิ์สัมมาวายามะเพียรในทางที่ดีเพียรที่ชอบสัมมาสติการตั้งสติไว้อย่างถูกต้อง สัมมาสมาธิการเจริญสมาธิแบบพุทธศาสนา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อสลัดลง สลัดลงนะสลัดออกสลัดลงไปนะ อานนท์อย่างนี้แลชื่อว่าภิกษุมีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะ พระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่า <coughs> อานนท์นะ จริงทีเดียวสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากการเกิด การเดินตามมรรคมีองค์แปดโยมพ้นจากการเกิดเลย พ้นจากความเป็นผู้มีความชรา พ้นจากความเจ็บป่วยพ้นจากความตาย หลุดพ้นจากความโศกความร่ำไร ความ <coughs> คร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจนะ ครั้นอาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้น จากความแก่ความป่วยเจ็บป่วยความตาย ความโศกความร่ำความคร่ำครวญหรือทุกข์ความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจได้ ข้อนี้มีที่ไหนพระเจ้าบอกเนี่ยมีในพรหมจรรย์ในศาสนานี้ นะในศาสนานี้นั่นเที่ยวไม่มีศาสนาอื่นนะ อันนี้ก็ ให้โยมพึงทราบว่า พุทธศาสนาสอนเรื่องแนวทางถึงความหลุดพ้น คือพ้นจากความทุกข์ ทีนี้ <coughs> เราทั้งหลายก็บอกว่ามันทุกข์มันทุกข์ทุกข์อะไร เราว่าทุกข์เพราะ เจ็บป่วยทุกข์เพราะเป็นโรคเป็นภัยเพราะทุกข์เพราะถูกเบียดเบียนทุกข์เพราะร้อนเพราะหนาวอันนั้นมันเป็นเรื่อง มาจากเหตุของการเกิดนะ แต่ทุกข์ที่เป็นป้อมปราการอันใหญ่ก็คือทุกข์จากการที่ได้เกิด พระองค์ทรงตรัสว่าการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ล่ำไปใช่ไหมฮะ เมื่อเรามีการเกิดจะมีความทุกข์ตามมานะมีความทุกข์ตามมาจากการเกิดว่ามีเกิดแล้วมันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายนะ <coughs> มันต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น ว่าโดยย่อแล้วมันเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นแล้วมันก็เกิดความทุกข์อย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษา แต่เราศึกษาหนทางพ้นทุกข์แบบ ทางโลกอะเลยไม่พ้นทุกข์ คนบางคนว่าอ๋อทุกข์จังเลยเดี๋ยวไปพักผ่อน พักผ่อนไปไหนโยมไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเล่นน้ำไปกินเหล้าไปร้องเพลงไปสนุกสนานนะเขาบอกนะคือพ้นทุกข์แต่แท้จริงเป็นการเพิ่มทุกข์ เขาจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการแสดงในการเล่นในการกิน ในการคุกคีกับด้วยหมู่แทนที่จะได้หลับพักผ่อนก็ไม่ค่อยได้หลับพักผ่อน เพราะว่ามันไปเพิ่มทุกข์เนี่ยอันเนี้ย การหาทางออกจากทุกข์ทางโลกจึงเป็นการเพิ่มทุกข์ ซึ่งจะต่างจากทางพุทธศาสนา หาทางออกจากทุกข์ด้วยการไม่สะสมทุกข์ไม่เพิ่มทุกข์ ด้วยการหามุมสงบ เจริญอานาปานสตินั่งสมาธิ ให้มีจิต มีจิตมีใจหรือมีวิญญาณอยู่กับตัวกับตนเดี๋ยวนี้ ไม่ให้ไปที่อื่นไม่ให้ไปบ้านเรือนหรือที่ไหนที่อื่นใดๆให้อยู่กับลมอยู่กับกาย อันนี้เป็นทางพ้นทุกข์ หลายคนไม่ค่อยนิยมแล้วก็ไม่ค่อยจะทำใช่ไหม บอกอยากจะหาสิ่งที่พ้นทุกข์ด้วยการไปเที่ยวนี่แหละพ้นทุกข์ แต่แท้จริงเป็นการเพิ่มทุกข์ เพราะมันจะตามมาด้วยหลายๆเรื่องหลายๆประการที่เราไปเพิ่มทุกข์ อดนอนอดอาหารกินอาหารไม่ตรงเวลาถ่ายไม่เป็นเวลา พักผ่อนไม่เต็มที่เหน็ดเหนื่อยเพราะตากแดดตากลม คุกคีกับผู้คน สารพัดหมดแหละ นะพระองค์ทรงบอกนั่นเป็นความทุกข์แต่เราบอกเป็นความสุขเห็นไหม แต่บอกมานั่งสมาธินี่อยู่กับลมอยู่กับกายนี่แหละหามุมสงบอยู่คนเดียว ว่าเป็นความสุขเราทั้งหลายบอกว่าเป็นความทุกข์เห็นไหมมันเห็นมองกลับกัน เมื่อเห็นมองไม่ตรงกันไม่เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าโยมไม่มีเพื่อนดี โยมมีเพื่อนไม่ดีเพื่อนไม่ดีก็พาไป ทุกข์ยากเดือดร้อนทั้งกายทั้งใจ ทั้งวาจา เห็นไหมแต่เพื่อนดีของพุทธเจ้านี่สอนให้อยู่สงบเห็นไหม ท่านญาติโยมทั้งหลายพุทธเจ้าทรงสอนว่าเนี่ยถ้าจะหาเพื่อนดี ในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่ามรรคแปด หนทางมี8เส้นทางนี่แหละ ถ้าเดินแล้วได้เพื่อนดีได้มิตรดีได้สหายดีแล้วพาเราออกจากทุกข์ ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเราจะทำยังไงที่จะเรียกว่า เป็นผู้เห็นชอบ นะพระองค์ทรงอธิบายเลยเพราะทางที่เรียกว่าเป็นผู้เห็นชอบคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เนี่ยมันเป็นความจริง ทุกข์เนี่ยมันมีจริง ทุกข์เพราะเกิดเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายเนี่ยเมื่อ 2,600 กว่าปีก็มี ทุกข์เพราะเราจะต้อง เผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความแก่ความเจ็บความตายนะมีจริง นะแต่เราสามารถที่จะออกจาก สิ่งที่เป็น ทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความตายได้ด้วยการเดินตามมรรคมีองค์8เห็นไหมฮะ พระองค์ทรงว่าเส้นทาง8สายนี่แหละเป็นทางออกจากทุกข์และพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน คือเห็นชอบ การเห็นชอบนะพระองค์ก็อธิบายเลยว่า เห็นชอบเห็นอย่างไร คือการเห็นชอบเนี่ยพระองค์ทรงสอนว่าให้เห็นรู้ในเรื่องของทุกข์ รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์รู้ในความดับไม่เหลือของทุกข์และรู้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทั้งสี่หัวข้อนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็อยู่ในอริยสัจสี่นั่นเองเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คืออะไรการเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ รวมไปถึงการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์อันเนี้ยอยู่ในอริยสัจสี่เรื่องของทุกข์ นะทุกข์แปลว่าทนในสภาพเดิมไม่ได้สิ่งใดที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้สิ่งนั้นพระองค์ทรงเรียกว่ามันเป็นทุกข์ เห็นเหตุเกิดของทุกข์อ้าวก็ถ้ามีตา มีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้วก็เกิดความชอบไม่ชอบ นี่เป็นเหตุของทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นเห็นไหมฮะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เป็นตัณหาคือความอยาก เมื่อเห็น ทำไมตอนนี้เขาก็มีกิจกรรม พากันไปเที่ยว นะอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลหลายที่ก็พากันไปเที่ยว อยากไปดูนะไปดูกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ ก็พอตาไปเห็นแล้วพอใจอยากทำสิ่งนั้นพอใจอยากทำสิ่งนี้อย่างเงี้ย อันเนี้ยเพราะมีตาเป็นเหตุ นะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าอันนี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ มีหูได้ฟังเสียงก็อยากฟังเสียงเพราะๆมีจมูกได้ดมกลิ่นก็อยากดมกลิ่นที่หอมๆมีลิ้นได้รับรสก็อยากทานอาหารที่ดีๆอร่อยรสเลิศ มีกายก็อยากสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งที่ดีนะ มีใจก็อยากจะให้คิดแต่เรื่องสิ่งที่ดีๆนะ คิดยังไงแบบทางโลกก็คิดดีๆก็ร้องเพลง จำบทเพลง <coughs> หรือ คิด สรรโครงการทำการทำงานอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยคิดดีของทางโลก แต่คิดดีของพุทธศาสนานั้นคิดด้วยจิตที่ปรารถนาดีไม่มี ความชอบและไม่ชอบอยู่ตรงนั้นแต่คิดมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ใช่ไหม มันก็จะเข้าหลักที่สองคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็คือ สละทิ้งเสียซึ่งความอยากสละสิ้นเสียซึ่งตัณหาอย่างเงี้ย มันก็ การดับแล้วก็มรรคมีองค์แปดคือหนทางเมื่อเดินตามทางเส้นนี้แล้ว ก็สิ่งทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะมันเป็นของแตกสลาย ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจเป็นของแตกสลาย สิ่งใดเป็นของแตกสลายสิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ย ถ้าทำความเข้าใจอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิและเห็นอย่างถูกต้อง แต่ส่วนมากเราไม่เห็นถูกต้องอย่างนี้ เราเห็นว่ามีเราเห็นว่าเราสุขเห็นอะไรต่างๆมันไขว้กับความจริง ข้อที่สองต่อมาดำริชอบโยมดำริอย่างไร ดำริชอบของทางโลกก็นี่แหละเราชอบสิ่งนี้เราต้องทำอย่างนี้โครงการอย่างนี้ดำเนินอย่างนี้ บางทีก็ไปเบียดเบียนคนอื่นก็มีใช่ไหม อันเนี้ยดำริชอบไม่ได้อย่างนั้นก็คิดพยาบาทอาฆาตเบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้ไม่ใช่ดำริชอบ แต่ดำริชอบของพุทธศาสนาเนี่ย <coughs> คือหนึ่ง ดำริออกจากกาม กามคุณทั้งห้าญาโยมมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่ห้าข้อ ถ้าใครดำริออกอย่างนี้เรียกว่าดำริชอบเช่นออกมาบวชบ้างมาเป็น ชีปะขาวหรือมาบวชเป็นชีพราหมณ์เพราะลองชิมลองออกจากเหย้าจากเรือนดู จากที่เบียดนอนเบียดเสียดกับบุตรกับลูกกับหลานออกมาอยู่คนเดียวนะ ทานข้าว กะละมังเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบ มีเสื้อผ้าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกดำริออกจากกามคุณทั้งห้าอย่างเงี้ย เหมือนการบวชเป็นพระเนี่ย ก็ดำริออกจากสิ่งเหล่านี้มีผ้าสามผืน ใครบอกว่าบวชสบายก็มาบวชดูสิ ลองบวชดูสัก30 ปี40 ปีเป็นยังไง นะออกจากกามอย่างเงี้ย ดำริในการไม่พยาบาทคือไม่คิดพยาบาทเบียดเบียนแม้เขาจะดูถูกดูแคลนตำหนิติเสียนเรา เรื่องของเขาละเราไม่คิดพยาบาทไม่คิดต่อความไม่คิดผูกเวรอย่างเงี้ย ดำริไม่คิดเบียดเบียน แล้วก็ไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดทำตอบนั่นแหละ อันนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นสัมมาสังกัปปะการดำริชอบ นี่คือดำริของพุทธศาสนาดำริเพื่อแก้กรรมเลยแต่ถ้าดำริของโยมนั่นแหละมันต้องไปถึงที่มันต้องฟ้องศาลมันต้อง ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เห็นไหมมันไม่ใช่อยู่ในกลุ่มดำริชอบเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้พูดจาชอบทำไงคนบางคนชอบพูด ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีเที่ยวตำหนิไปหมดเลยอันนี้ไม่ใช่ การพูดชอบของพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเว้นจากการพูดเท็จ เห็นไหม เว้นจากการพูดยุแย่ให้แตกกันเว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เห็นว่าในสี่ประการนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นคำพูดที่เป็นสัมมาวาจาพูดชอบแล้วพูดดีแล้วนะ เว้นจากการพูดเท็จใครมาโกหกเราเราชอบไหมไม่ชอบเราไปโกหกคนอื่นคนอื่นก็ไม่ชอบ เหมือนช่วงนี้เขากำลังหาเสียง เขาก็จะนโยบายโครงการพูดกันอย่างนี้นะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง ถ้าทำได้ก็ได้คะแนนดีทำไม่ได้ก็ไม่ได้คะแนนอย่างเงี้ย อันโยมทั้งหลายหลักธรรมอย่างเนี้ยพุทธเจ้าสอนไว้หมดเลยสอนเรื่องการกระทำสอนเรื่องการพูด การพูดจาต้องอยู่ในกรอบเป็นความจริงไม่พูดเท็จ ไม่พูดยุแย่แต่กันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ อย่างนี้เรียกว่าเป็นสัมมาวาจา <coughs> ทำการงานชอบทำยังไงนะพระองค์ทรงสอนให้เราว่าเว้นจากการฆ่า ก็คือศีลห้านั่นเองเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะทำการงานดีแล้ว ฉะนั้นศีลห้าเริ่มมามีบทบาทเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ศีลข้อ1ถึงข้อที่4ศีลที่ข้อที่1ถึงข้อที่3พระองค์ก็ทรงเรียกว่าเป็นสัมมากัมมันตะแล้ว เป็นเดินมรรคข้อที่ เรียกว่าเป็นไปเพื่อความดี การเลี้ยงชีพชอบทำยังไงพระองค์ก็ทรงตรัสว่า สำเร็จอาชีพด้วยการละมิจฉาชีพมิจฉาชีพก็หลอกลวงไง เอาสินค้ามาขายสินค้าไม่ดีก็บอกว่าสินค้าดีหลอกลวงเขาด้วยตาชั่งหลอกลวงเขาด้วยของไม่ดีเราเว้นซะ แล้วขายตามเหตุตามปัจจัยตามสิ่งที่มันมีอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสัมมาอาชีวะคือดำรงชีพอยู่ ในกรอบของศีลและธรรม นะ ความเพียรชอบเพียรยังไงพระองค์ทรงตรัสว่าทรงเพียรละบาป แล้วประคองจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลถ้าบาปมันเกิดแล้วก็รีบขจัดออกแล้วก็รักษาสิ่งที่เป็นกุศลไว้แล้วก็ไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าความเพียรชอบ ใช่ไหมฮะ เราเพียรอย่างนี้ไม่ใช่ไปเพียรทำไม่ดี คนบางคนเพียรคิดฆ่าเขาเพียร ทำร้ายเขาเพียรอะไรต่างๆนานาอย่างนี้ไม่ใช่สัมมา วายามะเป็นมิจฉามะวายามะอย่างเงี้ยมิจฉาแปลว่าไม่ดีอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราต้องเพียรเพื่อรักษาความดีเจริญกุศลให้มันมากขึ้นอย่างเงี้ยเรียกว่าเพียรถูกต้อง การระลึกที่ถูกต้องพระเจ้าก็สอนให้เราพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ธรรมทั้ง4ประการนี้ก็คือเรียกว่าสติปัฏฐาน4หรือที่เรียกว่าอานาปานสตินั่นเองเขาเรียกว่า สัมมาสติ การเจริญสติเป็นอย่างนี้สติชอบ พอพูดถึงสัมมาสมาธิการตั้งใจมั่นชอบก็พูดถึงฌานเลยเข้าฌานที่1 2 3 4 5 6 7 8ไปจนถึง9นะ อย่างฌานที่1เนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเพราะ สงัดจากกามทั้งหลายเพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเข้าถึงปฐมฌานคือฌานที่1เข้าฌานที่1เนี่ยมันก็มีอารมณ์ของฌานที่1ก็คืออันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ อันนี้ฌานที่1เพราะวิตกวิจารลำงับลงเธอย่อมเข้าถึงฌานที่2วิตกวิจารจะหยุดลงก็เข้าฌานที่2อย่างเงี้ย ก็ไปจนถึงฌานที่4นะ ถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่ง ใจในภายในอันให้สมาธิอันเป็นเอกอันผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปิติจางหายไปอันเธอเพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและเสวยสุขด้วยกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สามอุเบกขามันมีอยู่แล้ว อันเป็นธรรมที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติ มีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่นะ เฉยแต่มีสติอยู่นะฮะ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายแห่ง โสมนัสและโทมนัสในกาลก่อนเธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่มีอันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ดังนี้ นี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ พูดถึงเรื่องสมาธิ ถึง1ถึง4นะฮะแต่ก็ไปลำดับไปเรื่อยๆนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี้เราเรียกว่าอริยสัจ คือหนทางเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ อันโยมเดินไปเลยโยมเดินข้อที่อาตมาพูดเสมอคือข้อที่7เนี่ย การเจริญสติเนี่ย เมื่อเรามีสติอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่า เราได้มิตรดี เห็นไหมพระองค์ไม่ไปบอกเลยว่ามีสามีดีมีบุตรดีมีทรัพย์สินมีข้าวของเงินทองอะไรแต่พระองค์ทรงตรัสว่ามรรคแปดคือการประพฤติปฏิบัติของเราเดินตามมรรคมีองค์แปดนี่เอง เป็นมิตรดีเป็นสหายดีเป็นเพื่อนดี อันโยมได้พบเพื่อนที่ดีแล้วนะคือการที่มีสติ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกโยมมีเพื่อนดี นะโยมไม่ต้องไปหาเพื่อนภายนอกหรอกเพื่อนที่อื่นนะ นั่นอาจจะพาเราไปในทางไม่ดีก็ได้ อย่างมีเพื่อนขี้เหล้าก็ชวนไปกินเหล้าใช่ไหม เพื่อนเล่นหวยก็ชวนเราไปซื้อหวยนะ เพื่อนชอบเที่ยวสนุกสนานเที่ยวชมนู่นชมนี่ก็พาเราไปเที่ยวชมนู่นชมนี่ใช่ไหมฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนทั้งโลกก็มีอย่างนี้ แต่เพื่อนที่เกิดจากทางธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตใจเราสอนให้เรารู้ว่า เวลาไหนเราควรปล่อยควรวางแล้ว อย่าง60กว่าปีมาแล้วโยมไม่สนุกสนานนะดูการละเล่นเต้นรำ กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึก มันอึดอัด อย่างเขาเต้นรำดังๆเนี่ย เข้าไปที่หูหูก็ไม่ดีแล้วไม่ค่อยชอบ ตาก็ไม่ค่อยดีแล้ว อารมณ์ที่จะเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงดนตรีเสียงอะไรก็ไม่มีแล้ว อย่ามาอยู่เป็นพระมาหลายสิบปีเนาะมันก็ ไอ้เรื่องอย่างนี้นี่ มันหายไปมันจางไป นะ มันก็เลย เราก็อยู่กับอานาปานสตินี่แหละไปจนถึงเมื่อเราจะคิดถึงการอยู่เดี่ยวเรือนถึง อะไรต่างๆก็ลูกขจัดไปไม่มีประโยชน์อะไรหรอกจะคิดถึงใครคิดถึงพ่อพ่อก็ตายจะคิดถึง ญาติมิตรสหายเขาก็จากเราไปเราก็จากเข้ามามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาอยู่ตรงไหนก็จิตก็อยู่ตรงนั้น เอาอย่างนี้ก็พอทำหน้าที่ของเรา ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระสงฆ์พระเจ้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราก็จะอยู่กับปัจจุบันได้ อาตมาก็ใช้ตัวนี้แหละโยม เราก็ทำให้จิตใจเรา ไม่หดหู่เมื่อสูญเสียไม่ ฟุ่มฟูจนขนาดที่ได้รับเสียงสรรเสริญเยินยอ อันนี้เป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการและก็ทำได้แล้วเราทำได้อย่างนี้เรามีเพื่อนดี อาตมาเนี่ยมีเพื่อนดี คืออานาปานสติที่พุทธเจ้าทรงสอนไว้นี่แหละเป็นเพื่อนดีแล้วเมื่อเราเจริญในเรื่องอานาปานสติอยู่เสมอเสมอ มันจะเกิดมีศรัทธา เชื่อมั่นในคำสอน มีศรัทธา มีศีลมีจาคะหัตถ์บริจาค แล้วก็มีปัญญา ที่จะรอบรู้ในขันธ์ทั้งห้าแล้วก็พอที่จะไปข้างหน้า อย่างไม่ต้องเสียดายอะไร ก็เหมือน เราใช้เรือข้ามฟาก พอข้ามถึงฝั่งแล้วเราก็ต้องไปจากเรือ จะเสียดายเรือคงไม่ได้แล้วจะทำยังไงกับเรือก็ไม่ได้เรือก็คือเรือ ก็เหมือนกายเรานั่นแหละกายก็เหมือนเรือเมื่อถึงเวลากายนี้ต้องแตกสลายแล้วก็ต้องทิ้งไป นะแต่เราอย่าทิ้งอานาปานสติเราจะพ้นจากเกิดแก่ตาย อันนี้ต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่สุดยอด อันโยมทั้งหลายเจริญบ่อยๆเด้อนะนี่โยมพาน เนาแก้วโยมดวงจันทร์โยมสุเทพนะโยมสำรองนะ เรามีเพื่อนดีนะ เพื่อนดีของเราก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นเพื่อนดีเป็นสหายดี พาเราพ้นจากความทุกข์ คือเกิดแก่เจ็บตายได้ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นมารับชมกันวันนี้มีทั้งหมด6ท่านด้วยกัน ใครคือเพื่อนดีก็คือ มรรคแปดนั่นเอง การเจริญอานาปานสติ การทำความเห็นให้ถูกต้องตามที่พุทธเจ้าสอนคือได้เพื่อนดีแล้ว ได้เครื่องมือที่ดี ดีกว่าเรามีบุญ มีอะไรอื่นๆด้วยถ้ามีบุญก็ได้เกิดอีกมีทานก็ได้เกิดอีก นะ นั่นเรา พ้นจากเกิดเลยก็คือมีอานาปานสตินี่แหละ ขอโมทนาขอเจริญพร